สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำ 6 วิธีป้องกันไม่ให้มือถือทำงานช้า ค้างหรือหน่วงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะ มาที่การตั้งค่า แตะเข้าไปเลยนะครับ การตั้งค่า เสร็จแล้วไปหาคำว่า การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ กดเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว เรามาข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ 1 อัปเดตซอฟต์แวร์ เห็นคำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วไปกดคำว่าดาวน์โหลดและติดตั้ง เพื่อจะตรวจสอบว่า ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดหรือเปล่านะครับ แตะเข้าไปเลย โอเค ซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด โอเค กลับมานะครับ กลับมาด้านหน้า ข้อที่ 2 เราจะมากดตรงส่วนที่เขาเรียกว่าการดูแลอุปกรณ์ คือตัวนี้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างรวดเร็ว เป็นระบบภายในของทาง Android ทั้งหมดนะครับ เรามากดตรงรูปสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กดไม่ได้ เพราะว่ามันเยี่ยมอยู่แล้ว ปกติแล้วถ้ามันไม่ดีนะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะสแกนนะครับ โอเค งั้นตรงนี้ผ่านไปก่อนนะครับ มาส่วนที่ 2 แบตเตอรี่ กดเข้าไปนะครับ ให้มาติ๊ก ตรงคำว่าประหยัดพลังงาน ตัวนี้จะติ๊กไม่ติ๊กก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวประหยัดพลังงานเนี่ยถ้าทั่วไปไม่ได้ใช้งานเยอะ ผมแนะนำว่าให้ติ๊กเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานแล้วต้องการความว่องคล่องแคล่วเนี่ย ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาในส่วนของการด้านล่างนะครับ การตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติม มาดูคำว่าปกป้องแบตเตอรี่ ให้กดเปิดนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ย หากต้องการยืดระยะเวลาใช้งานแบตเตอรี่ของคุณเนี่ย ต้องจำกัดการชาร์จสูงสุดที่ 85% ก็คือปกติเราจะชาร์จเต็มคือ 100 แต่ถ้าเกิดเราต้องการยืดเวลาของแบตเตอรี่เนี่ย เราก็ fix มันไว้ที่ 85% นะครับ โอเคกลับมา เสร็จแล้วเรามาดูที่จัดเก็บข้อมูล ติ๊กเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลภายใน ใช้ไป 52% สังเกตตัวลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบนะครับ 17.37 GB ตัวแอปสีเขียวก็คือ 13.06 GB คือแสดงว่าตัวแอปกับตัวระบบเนี่ยเราใช้ไป เกือบครึ่งหนึ่ง ของ ที่จัดเก็บนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรา อยากจะลบ เช่นรูปภาพนะครับ รูปภาพ 88.18 นี่เราก็แตะลงไปตรงคำว่ารูปภาพนะครับ เราก็จะเห็นรูปภาพขึ้นมา ถ้าเราอยากจะลบอะไรเราก็แตะคาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาติ๊กลบ ด้านล่างได้เลยนะครับเนี่ยติ๊กเลยนะครับลองลบดู เรียบร้อยลบเป็น1อันนะครับ โอเค ตรงส่วนนี้เราสามารถจัดการเรื่อง ส่วนไหนที่เราจะไม่ใช้เนี่ยเราก็จัดการลบได้เลยนะครับ เป็นการเพิ่มที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ กลับมาตรงหน่วยความจำ หน่วยความจำเนี่ย จะเป็นตัวที่ ทำให้เครื่องเราเนี่ยไวหรือช้าจริงๆก็คือ2ส่วนละครับ ก็คือหน่วยความจำกับที่จัดเก็บข้อมูลถ้า2ส่วนเนี่ย ความจำได้ประมาณ 75% เนี่ยเครื่องเราจะทำงานช้าทันทีเลยนะครับ โอเคมาดูหน่วยความจำ ใช้ได้ 1.4 GB ก็เต็มของมันคือ 4 GB ของเครื่องนี้นะครับก็คือประมาณ 25% ก็ใช้ได้อยู่แค่ 25% นะฮะ มาแตะตรงคำว่า ล้างตอนนี้ คือตัวนี้จะเป็นการเพิ่ม หน่วยความจำนะครับลองกดดูกดเข้าไป หน่วยความจำเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ได้เป็น 1.7 GB นะครับ โอเค กลับมา ตอนนี้ก็มา จริงๆแล้ว มาดูตรงการป้องกันอุปกรณ์ ตัวนี้จริงๆเป็นตัวสแกนไวรัสนะครับ เนี่ย จะเห็นที่สแกนไวรัส ก็ ต้องพยายามสแกนบ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย มีแอปตัวไหนเนี่ย ที่ไม่ปกติหรือติดไวรัสนะครับ โอเค ท้ายสุดเนี่ยหลังจากทุกท่านทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขอให้มา restart เครื่อง เสร็จแล้วพอเปิดเครื่องมาเนี่ยท่านจะพบว่า มือถือของท่านเนี่ยจะไวขึ้นมามากเลยนะครับ โอเคนะครับ คงได้ความรู้ ในการที่จะแก้ไข ความ ช้าของเครื่องกันแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ